สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ นี่ใส่คอนแทคเลนส์เด้อค่ะ บ่ต้องตกใจ เป็นคนสายตาสั้น มื้อนี้เข้าโคกเข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง หมานบ่หมานบ่ฮู้ละ เข้าสายเอาโพด ไปค่ะ ไปลุย ไปเบิ่งกันว่าหนุ่ยสิหมานบ่ ดอกแรกแหกหมาน ก็ได้อยู่ ดอกที่สอง เห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่ด้วยไง โอ้ มื้อนี้เขาเข้าสาย
มาถ่ายอันนี้ตัวนี้จ้ะ
ถ่ายคลิปนำจ้ะ เออ หายตัวมา ได้เห็ดปวกจักดอกยัง
ได้ดอกหนึ่ง
ได้ดอกหนึ่ง <laughs> ไปมันหมาน หมานไผหมานมันล่ะ
โอ้ย ของนะ
เอา หมานหมาน หมานไผหมานมัน เขาจังว่าหมานไผหมานมัน มื้อนี้ก็ได้เข้าสายจังว่าแหละ จะสิแล้วลูกแล้วเต้า โอ้ย เสียงรถคือหลายแท้ล่ะพี่น้อง อู้ ออกไปทั่วละจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็สั่งบ้านละ ฮะ
เขามา เขาก็มา เขาก็มาแล้วโหลด
<laughs> เสียงรถคือหลายแท้มานี่ พี่น้องทางใดมาเนาะ ไปหาไปกับอีสาวหนุ่ยพี่น้อง ดอกนี้นะ ดอกงาม โอ้ย มีไข่ โอ้ย มันยาก มันยากแฮง เสียงคนพี่น้อง มาแล้ว อย่าปาก อย่าปาก มาแล้ว เห็ดปวกตาดสองดอก เป่าเอาก่อน โอ้ย โอ้ย อย่าปากเด้อ คนหลาย โอ้ย ปาด เต็มกระตา อุ้ย นี่พวกเอา ออกใหม่เด้อปีหน้า เห็ดปวกตาดเป็นหมู่ เต็มกระดอกกระตา อีกดอกหนึ่ง เอ้า โอ้ย เกือบบ่รอด อุ้ย บังใบไม้ หลังแหล เสียงคนหายไปไสเบิด ดีอยู่ โอ้ ออกหลายๆ รอบหน้าออกหลายๆ หนึ่งดอก นี่ มื้อนี้ยากแฮงพี่น้อง ขนาดเห็ดเขาไข่ก็ยังยาก เออ เขามาเยี่ยงเอานำแหน่ คนหลายแหน่ในป่าในดง เดี๋ยวสิออกจากดงจากป่าไปหาเก็บลูกผักสาบส่งลูกค้าดีกว่า อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับลูกค้าที่อุดหนุนลูกผักสาบสาวนุ้ยมาแหม พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เป็นรายได้เสริมในครัวเรือนเนาะค่ะ ลำพังเฮานั่งถ่าให้สามีเลี้ยงอย่างเดียวมันบ่ได้เด้เนาะพี่น้อง สมัยทุกมื้อเนี่ย เฮาต้องหาเงินเองนำ คันแม่นเฮาหาเงินได้เอง เฮาก็ใช้เงินเฮาเองเนาะ สิบ่เป็นปากเป็นเสียงกันในครัวเรือน ไป ย่างอีกจักหน่อย จั่งสิกลับบ้าน ในดงนี่เห็นเห็ดตัวนี้อีกล่ะ เออว่ะ โอ้ พี่น้อง โอ้โห ดอกบักใหญ่ มันจะจื้อ กำลังงาม นี่ เอาไป เห็ดเผิ้ง ได้หลายอยู่ดอก อ๋อ มันแนมบ่เห็น เนี่ย ตัวมึงเนี่ย <laughs> ยาย
ยายก็ไปนั่นเด้ยาย
แต่มันอยู่ทางหลังโต
บ่ได้แนม
เออ หลังเลยออกอีกแล้ว โอ้ เหนียวอีกแล้ว ต้องว่าหมานไผหมานมันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ทาง ตัวนี้คือออกแปลกแท้ ไหมทับ <laughs> ว่าพี่น้อง สมควรแก่เวลาละค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บลูกผักสาบซอย โอ้ย เดี๋ยวสิไปเก็บลูกผักสาบส่งลูกค้าเด้อค่ะ คลิปนี้สาวนุ้ยก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คนหลายคนป่าแตก นี่ ถือว่าได้อยู่ นี่ เห็นบ่ เออ เดี๋ยวสิไปใส่จานขายหน้าปากทางค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อ้าว ฮอดบ้าน เสร็จสิ้นภารกิจทุกสิ่งอย่าง ว่าสิปิดคลิปตั้งแต่อยู่ในดง คลิปสั้นโพด ปวกตาดพี่น้อง ปวกตาด ไปพ้อยามเขาดอกใหญ่ ดอกบาน ปวกตาด สายพันธุ์สีขาว แล้วก็พอหนึ่งมาฮอดเฮือนก็ไปเก็บลูกผักสาบให้เพิ่นเด้อพี่น้อง นี่สิล้างไปขายหน้าปากทางแหน่จักหน่อย หัวคือขาดเลย ยับไปอีกนะ โอ้ย นี่นะจ๊ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดขาวไข่ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดกะเทิงเงี่ยงเทิงเก็บ แม่ญิงโตน้อยๆ อย่างอีสันกะเก็บบ่ทันเขาดอกค่ะ เขาไปเงี่ยงนำ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ พี่น้องเอ้ย ดอกบานก็บานสวยนะจ๊ะ อุ้ย ว่าแต่เบิดล่ะ เห็ดปวกตาด หมู่หนึ่งห้าดอก นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดปวกตาด หมู่หนึ่งห้าดอกแน่วะ มันก็จะเยอะ นี่ ลูกค้าข่อยบ่ได้จักเทื่อ เห็ดจูม 3 โล เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ บ่ทันเขา แม่นลาวด่าข่อยละติป๋าเนี่ย แม่นลาวด่าอีหล่าละติป๋าเนี่ย ลาวบ่ด่าดอก ลาวก็สิจ่มอยู่ว่า ทำไมไม่ส่ง ยังได้ไม่ครบเหรอครับ ลาวก็สิว่าจั่งซี้ ข้าวละหมาก หอมเห็ดเขาไข่เด้ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ตั้งแต่ไก่ออกอีกแล้ว มา สิให้เบิ่ง มา พี่น้อง อีสาวนุ้ยสิให้เบิ่งก่อน นี่ค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ ได้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้อยู่ดอกเนาะค่ะ สู้กับคนหลายคนเนาะ